ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้พูดคุยกันกับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและประธานกรรมการวิชาการทางพรรคพลังประชารัฐนะคะ ท่านธีระชัยภูวนาถนรานุบาล สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับท่านอดีตรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านครับ พรบศูนย์กลางการเงินเนี่ยเขาบอกว่ามันจะออกมาเพื่อจะดึงอำนาจแบงก์ชาติไปอยู่อันนี้จริงไม่จริงครับ
อันนี้ผมดูแล้วน่าสงสัยว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
ผมตั้งชื่อไอ้กฎหมายนี้ว่าเป็นร่างพระราชบัญญัติลับลวงพราง
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ ชื่อดีอะชื่อดีอะผมได้จดเลย รับลวงพราง เออ ใช่ใช่
รับลวงพรางยังไงบ้างเหรอคะท่านคะ
ใช่อะ ใช่ใช่
ช่วยฉายภาพให้เราได้เห็นหน่อยได้ไหมคะ
คืองี้ไอ้การดำเนินการอะไรเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้มีการ เรียกว่าถกแถลงกันเนี่ยในเวทีสาธารณะอย่างเต็มที่นะปกติเนี่ยการที่จะบอกว่าจะพัฒนาให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะต้องมีการจัดเวทีทั่วประเทศ
ครับ
แล้วก็ระดมความ ความเห็น
อืม
รับฟังความคิดเห็นอย่างเต็มที่เลย ไม่ได้ทำกลายเป็นว่าโผล่อยู่ดีๆก็โผล่มาผมก็เลยดูแล้วมันมันลับ
อ่
ครับ
เสร็จแล้วนอกจากนี้เนี่ยผมดูไอ้ไอ้ลักษณะของไอ้ไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยมันเหมือนกับว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงเนี่ย
า
อืม
มันไม่ได้ปรากฏชัดๆคือเริ่มต้นเลยเนี่ยต้องเรียนเรียนให้ให้ท่านทราบนะฮะว่าพอเห็นว่ามันมีกฎหมายฉบับนี้ออกมา
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ใช้ วัตถุประสงค์บอกว่า
อืม
ต้องการจะให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงิน
อืม
โดยอ้างเหตุผลนะฮะอ้างเหตุผลว่าไอ้ศูนย์อื่นๆเนี่ยเวลานี้ในเอเชียเนี่ยค่าเช่ามันแพง
เออ
เงินเดือนมันแพงนะฮะแล้วก็
เออ
ค่าโสหุ้ยอะไรต่างๆเนี่ยแพงก็หวังว่าจะมี คนเนี่ยย้ายจากฮ่องกงจากสิงคโปร์เนี่ยเข้ามาในไทย
ครับ
แต่ว่าเรียนตรงๆนะฮะ ไอ้การที่จะเป็นศูนย์กลางทางการเงินเนี่ย ไอ้คนที่จะมานั่งทำธุรกิจในตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเอ่อเรียกว่าธนาคารสถาบันการเงินอันดับนำอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ของแต่ละประเทศของโลกเลยนะ
ครับ
ใหญ่มากใหญ่กว่าที่เรามีอยู่ในอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะฮะมันจะเป็นธนาคารอย่างเช่น เจ พี Morgan นะฮะ
ครับ
Deutsche Bank อะไรต่างๆเนี่ยนะ แล้วก็ยังจะมีไอ้พวกไอ้ไอ้ hedge fund ยังจะมีพวกกองทุนรวมอะไรต่างๆมองในแง่นี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
เริ่มต้นเลยเนี่ยเราต้องถามตัวเองก่อนนะว่าการที่เขาจะมาอยู่ในศูนย์แบบนี้เนี่ยนะลักษณะของศูนย์เนี่ยนะคือเขาจะทำธุรกรรมเนี่ยนะฮะมีการทำซื้อขายนะฮะแล้วก็ทำสัญญาให้กู้ยืมอะไรต่างๆระหว่างกันเนี่ย
อ่า อืม
การทำสัญญาการทำดีลเนี่ยนะฮะในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเป็นก้อนใหญ่
ครับ ครับ
แล้วไม่ใช่ก้อนใหญ่ที่แบบธรรมดานะ
ครับ
ลักษณะของการทำธุรกิจในศูนย์การงานศูนย์กลางการเงินเนี่ยนะฮะมันจะเป็นลักษณะของธุรกิจที่เขาเรียกซับซ้อนนะ
ครับ
คืออาจจะมีการซื้อขายแล้วก็มีสัญญาอนุพันธ์
ครับ
derivative อะไรต่างๆสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอะไรเนี่ยนะฮะเข้ามาซ้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเกิดข้อพิพาทระหว่างคนที่อยู่ในศูนย์ด้วยกันเนี่ย
ครับ
ศูนย์เนี่ยจะต้องมีขบวนการในการที่จะเคลียร์ข้อพิพาทหาข้อยุติเนี่ยนะฮะที่เร็วแล้วได้ผลเป็นที่น่าเชื่อถือรู้ว่ามันเป็นธรรมทีนี้ถ้าเราดูศูนย์หลักๆของโลกนะฮะ
ครับ ครับ
ฮ่องกงสิงคโปร์ลอนดอนนิวยอร์กเขาใช้กฎหมายอังกฤษ
อืม อืม อืม
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคือไอ้สัญญาในการซื้อขายเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาไทยนะ
ครับ
มันเป็นภาษาอังกฤษ
อ้าว เหรอครับ เออ
สัญญาที่อนุพันธ์อะไรต่างๆที่ซับที่ซับซ้อนอะไรอยู่มันเป็นภาษาอังกฤษนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยเราเราบอกว่าเราใช้กฎหมายไทย
เออ อืม
ค่ะ
การดำเนินการในศาลของเราเนี่ยนะฮะมันต้องเป็นภาษาไทยเนี่ยเราแพ้วันยังค่ำอยู่แล้วเขาจะเขาจะมาเนี่ยแล้วเขาจะมีความสบายใจได้เป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดการพิพาทขึ้นมาหนึ่งข้อเนี่ยนะฮะแล้วไม่สามารถเคลียร์ได้ภายในไม่กี่วันเนี่ยนะฮะ
เออ ครับ
ลากยาวเป็นปีเนี่ยนะฮะ
อืม
ความเสียหายมันเกิดเนี่ยรุนแรงนอกจากนี้เนี่ยนะฮะขบวนการในการเคลียร์ข้อพิพาทเนี่ยในศูนย์อย่างอย่างสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ย
ครับ
เขามีทั้งศาลแล้วมีทั้งขบวนการที่เขาเรียกอนุญาโตตุลาการ
อืม
อ๋อครับ
ท่านบรรณวิทย์คงเข้าใจนะเมืองไทยเนี่ยนะฮะศาลไทยเนี่ยเคยปฏิเสธไม่ยอมรับคำตัดสินของอนุญาโตตุลาการที่เกิดในต่างประเทศ
ครับ ครับ ครับ
นอกจากนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยนะฮะ
ครับ
เคยมีมติฮะบอกว่าสัญญาที่ทำกับหน่วยงานรัฐเนี่ยนะห้ามใช้อนุญาโตตุลาการ
อืม
เพิ่งจะมาผ่อนคลายแต่มันก็ยังต้องใช้สำหรับบางอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ยนะฮะไอเรียกว่าระบบกฎหมายเนี่ย
ครับ
ไม่มีทางเนี่ยที่จะดึงดูดเขาเข้ามาได้นะ
อืม
นี่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของ corruption ของประเทศนะคืออย่างนี้ครับถ้าเราดูเขาเรียกดัชนี corruption เนี่ยที่เขาเรียก corruption perception index เนี่ยนะฮะซึ่งเขา
ครับ
ซีพีไอ
มีการประเมิน ซี พี ไอ เนี่ยประเมินกันทุกปีเนี่ยปีล่าสุดเนี่ยนะฮะในหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศที่สำรวจเนี่ยนะไทยเนี่ยนะฮะอยู่อันดับครึ่งหลัง
ค่ะ ร้อยเจ็ด <chuckles>
หนึ่งร้อยเจ็ดเทียบกับสิงคโปร์เนี่ยอันดับสามนะฮะเทียบกับฮ่องกงเนี่ยอันดับสิบเจ็ดนะ
ครับ
โอ
ครับ
เพราะนี่เราต้องนึกอย่างนี้หน่วยอย่างสมมติสมมติเกิดธนาคารที่จะมาอยู่ในศูนย์อันนี้นะฮะและเป็น
้
เจ พี Morgan
ครับ
ธนาคารอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย
ครับ
เชื่อไหมฮะไอ้มูลค่าของธนาคารนี้เนี่ยนะฮะธนาคารเดียวเนี่ยนะ
ครับ
มากกว่าตลาดหุ้นไทยทั้งตลาดด้วยซ้
ครับโอ้โ
โอ้โ
ำเพราะ
ฮ
ฮ
ฉะนั้นเนี่ยเขาใหญ่ขนาดนี้นะแล้วถามว่าแล้วเขาจะมาเสี่ยงนะฮะกับไอ้ปัญหาที่เราเรียกว่า
ครับ
reputation risk ปัญหาความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นต่อไอ้ชื่อเสียงของเขาเนี่ยนะฮะ
อา ครับ
จากจากจากการทำธุรกิจในไทยหรือไม่
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยไอ้ตัวไอ้ไอ้ร่างกฎหมายนี้เนี่ยไปเขียนเอาไว้เนี่ยว่าหน่วยงานกำกับเนี่ยไม่เอาแบงก์ชาตินะไม่เอากลตนะ
อืม เออ
ไม่เอาคปภนะไม่เอา
อ้อ
เออ
ไอ้ไอ้คณะกรรมการประกันภัยนะให้ตั้งใหม่เป็น
เออ เออ
อ๋อ
สำนักงานนะฮะแล้วก็อยู่ภายใต้ไอ้คณะกรรมการที่ตั้งใหม่ปัญหาอย่างนี้เนี่ยนะฮะ เป็นคือหน่วยงานที่พูดถึงเนี่ยแบงก์ชาติกลตเขามีกฎหมายเฉพาะคุ้มครอง
ใช่ครับ
อ่าไอ้หน่วยงานนี้ไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
อืม
นักการเมืองก็สามารถจะแทรกแซงได้คู่กรณีของเขาถ้าเกิดไปเอาสตุ้งสตางค์ไปจ่ายมันก็จะมีความเสี่ยงเขาก็จะมี
อืม
ครับ
ข้อกังวลว่าเดี๋ยวไปไอ้ทำให้ไอ้ไอ้ตัวไอ้ไอ้ไอ้ข้าราชการเนี่ยนะฮะเรียกว่าแทนที่จะเป็นธรรมแทนที่จะเป็นกลางก็จะกลายเป็นทำให้เขาเสียประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
โดยรวมแล้วเนี่ยผมดูเลยชัดเจนเลยว่าไอ้คำว่าศูนย์กลางทางการเงินเนี่ยมันเป็นฝันกลางวันซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ฮะ
อืม เออ
อ๋อ
ผมก็เลยตั้งคำถามเอ๊ะแล้วเขามีอะไรเนี่ยซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
เออ
อ
เออ
โอ้ต้องเดี๋ยวท่านบรรณวิทย์
ืม
ครับ
ผมค้นไปค้นมาเจอป
คัรับ
ญหาสองอันที่มันมันบ่งชี้คืออย่างนี้ฮะเริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับคนที่เข้ามาเนี่ยอยู่ในศูนย์เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ตามหลักแล้วเนี่ยเขาจะต้องทำธุรกิจที่เขาเรียกธุรกิจ offshore
ครับ
หมายความว่าอย่างนี้ครับคนอยู่ในศูนย์เนี่ยจะค้าขายได้ต้องค้าขายได้เฉพาะกับผู้ที่มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศไทย
อ๋อ นอกประเทศครับ
อ่า non resident
อืม
เออ
non resident นะฮะ
เออ
อืม
ปรากฏว่าครับถ้าไปดูไอ้ร่างกฎหมายมันมีอยู่มาตราหนึ่งอนุมาตราหนึ่งสอดไส้ครับสามารถจะให้บริการกับคนไทยคนอยู่ในประเทศไทยนะฮะ resident เนี่ย
ครับ
ได้
เออ
ตามที่คณะกรรมการกำหนด
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยนะฮะที่ตลกก็คือว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยเขามีหนังสือชี้แจงไปที่รัฐบาลบอกว่า
ครับ
หนังสือกระทรวงการคลังเนี่ยที่เสนอร่างกฎหมายอันนี้ต่อคณะรัฐมนตรีเนี่ยระบุไว้นะฮะระบุไว้ว่าคนที่จะมาทำธุรกิจอันนี้นะจะเป็นต่างชาติเท่านั้นคือเป็น
ครับ ครับ
non resident เท่านั้น
เออ
อยู่ดีๆไอ้ร่างอันนี้มันก็หลุดออกไป
เออ
ไม่มีเงื่อนไขตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมานั่งถามตัวเองว่า
อืม
เอเขาพยายามจะออกไอ้ตัวกฎหมายอันนี้เนี่ยนะฮะแล้วอ้างเนี่ยว่ามันจะเป็นกฎหมายที่ทำให้เราเนี่ยเลื่อนชั้นเป็นศูนย์กลางทางการเงินอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเรื่องอะไรมัน
เออ
อืม
ซ่อนอะไรไว้
เออ
ค่ะ
ผมผมเดานะผมเดานะว่าเขาต้องการใช้กฎหมายเนี่ยออกไอ้เงินดิจิทัลล่ะ
ครับ เออ
ไอ้พวกคริปโตทั้งหลายเนี่ยแหละ
เออ เข้าใจแล้ว นี่ นี่ นี่เลย
ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยนะฮะแล้วใช้กฎหมายนี้ในการออกคริปโตเนี่ยประเทศเรียกว่าระบบการเงินของเราเนี่ยพังพินาศเลยนะ
อา อื้อฮือ
ต้องเล่าให้ท่านฟังอย่างนี้นะครับ
อืม
ครับ
คือผมสงสัยตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตามการออกเงินดิจิทัลเนี่ยของ
ค่ะ
อืม
รัฐบาล
ครับ
นะฮะท่านคงจำได้ว่าเขาไปหาเสียงไว้
ครับ
แล้วเป็นนโยบายเรือธงเลยนะ
ครับ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอมาถึงจะจ่าย จะแจกเป็นเงินดิจิตอลเนี่ยนะฮะปรากฏว่าแจกไม่ได้
ครับอา ครับ
ใช่ค่ะ
ท่านคงจำได้ใช่ไหม
จำได้ครับ
เพราะอะไรเพราะว่ามันติดมันติดสองอย่างฮะมันติดว่ามันเป็นเงินตรา
อา ครับ ครับ
อ่าก็ต้องไปขออนุญาตนะฮะตามกฎหมายเงินตราแล้วมันติดตรงที่ว่าไอ้ระบบในการชำระเงินเนี่ยนะฮะถ้าหากว่ามันไปทำให้มันเกิดความเสี่ยงกับระบบการชำระเงินของชาติระบบบัตรเน็ตอ่ะของแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็จะไม่ยอม
อืม ครับ อืม
มันก็เลยค้างมาที่ผ่านมาเนี่ยสองรอบแล้วเนี่ยเขาแจกแต่แจกเป็นเงินสด
อา แจกเป็นเงินสดครับ
ใช่ค่ะ
ข่าวสามนี่แหละครับ
แต่
เอาข่าวสามเนี่ย
แต่เนี่ยคราวสามเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้เฟสสามเนี่ยนะท่านท่านต้องไม่ลืมว่าจำนวนคนเนี่ยที่มาลงทะเบียนเนี่ยแล้วยังไม่ได้เงินเนี่ยนะฮะเหลืออยู่เนี่ยที่รอเฟสสามเนี่ยยี่สิบหกล้านคนนะ
อา ครับ ยี่สิบหกล้าน
ยี่สิบหกล้านที่เป็นผู้ใหญ่แล้วรอเนี่ยแล้วถ้าไม่ได้แล้วถ้าไม่อธิบายให้เขาว่ามันไม่ได้เพราะอะไรเนี่ยชัดเจนเนี่ยนะฮะเสียคะแนนเลย
อา
อืม
เสียคะแนนหนักเลยยี่สิบหกล้านเยอะมากนะท่าน
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเวลานี้เนี่ยนะฮะถ้าหากเขาบอกว่าเอาล่ะยังไงก็ต้องหาทางหาทางแจก
แจกให้ได้
ให้ได้ปรากฏว่าที่ผ่านมาคืออย่างนี้พอแจกเป็นเงินสดแล้วเนี่ยถ้าท่านไปดูตัวเลขอ่าอะไรครับการบริโภคอุปโภคบริโภคภาคเอกชนเนี่ยตัวเลข จี ดี พี ที่ออกมาเนี่ยสองไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยทั้งที่มีการแจกเงินเนี่ยไม่ขยับเลยครับท่าน
อืม
อยู่ในระดับแค่
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเอง
อืม อืม
สาเหตุที่ไม่ขยับเพราะว่าแจกเป็นเงินสดเนี่ยมันคุมทิศทางไม่ได้ฮะ
อืม
อืม
คืออย่างนี้ฮะพอเขาแจกเนี่ยเป็นเงินสดเนี่ยแล้วไอ้คนรับเนี่ยนะฮะสมมุติเอาไปเอาไปเอ่อเติมน้ำมัน
ครับ
พายุหมุนเศรษฐกิจที่เขาบอกจะหมุนสี่รอบมันจะไปหมุนที่ตะวันออกกลาง
อา <laughs>
ถ้าเกิดเอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือนะฮะพายุหมุนก็จะเกิดก็จะไปเกิดที่ประเทศจีน
อา
ค่ะ
หรือไม่เนี่ยนะฮะไอ้ที่น่ากังวลที่สุดคือเอาไปแล้วไปพนันออนไลน์
อาใช่ค่ะ
อืม
มันก็หายไปกับสายลมแล้ว
เออ
ใช่ค่ะ
ด้วยเหตุนี้เนี่ยนะฮะผมว่าเขาเองก็เองก็มองออกว่าถ้าจะแจกเฟสสามเนี่ยแล้วแจกเป็นเงินสดเนี่ย
อืม
เขาจะเขาจะอธิบายยาก
อืม
แจกเป็นเงินสดซึ่งไม่สามารถควบคุมได้นะว่าจะต้องใช้ภายในกี่
ครับ
รัศมีกี่
กิโลเมตร
กิโลเมตร
อื
<chuckles>
อะไรต่างๆเขาเนี่ยนะฮะเขาก็จะอธิบายยากเที่ยวนี้ถึงได้ออกมาแล้วปรากฏว่ามีรัฐมนตรีช่วยในสองคนเนี่ย
ม อืม ครับ ครับ
คือทั้งคุณจุลพันธ์แล้วก็ทั้งคุณเผ่าภูมิเลยออกมาพูดทั้งคู่เลยนะฮะบอกว่าแจกเฟสสามจะเป็นเงินดิจิทัล
จุลพันธ์ ค่ะ
อา
อื ม
เอาล่ะตอนนี้ผมก็นั่งสงสัยดูผมก็คอยตามข่าว
ค่ะ
ถ้าจะแจกเป็นเงินดิจิทัลเนี่ยนะฮะแล้วออกมาพูดอย่างนี้นะแข็งขันแบบนี้นะฮะเรียนท่านมานวิทย์
ครับ
เขาจะต้องไปคุยกับแบงก์ชาติแล้ว
อืม
แล้วได้ไฟเขียวมาแล้วถึงจะมาออกข่าวแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อืม อา ครับ
ก็หมายความว่าเพราะว่าอย่างนี้ครับการขออนุญาตเนี่ยตามกฎหมายเงินตราเนี่ย ผู้มีอำนาจในการอนุญาตคือรัฐมนตรีคลัง
อืม ครับ
ก็จริง แต่ว่าโดย tradition แล้วเนี่ยการยื่นขออนุญาตพวกสถาบันการเงินอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาต้องยื่นผ่านแบงก์ชาติ
อืม
และแบงก์ชาติก็จะพิจารณาความเหมาะสมคุณสมบัติแล้วก็ค่อยเสนอมาที่รัฐมนตรี แล้วรายการนี้แบงก์ชาติไม่เห็นด้วยมาตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ
ครับ
ถ้าไปเสนอผ่านแบงก์ชาติไอ้กฎหมายเงินตราไอ้ตรงนี้เนี่ยแบงก์ชาติก็คงไม่อนุมัติ
ไม่อนุมัติ แน่นอน แน่นอนครับ
แต่ผมมาเปิดดูครับปรากฏว่าถ้าหากว่าใช้กฎหมายฉบับใหม่นี้เนี่ยนะที่กำลังร่างเนี่ยและกำลังจะผ่านสภาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
แล้วมีการออกเงินดิจิตอลเนี่ยนะฮะตามกฎหมายฉบับใหม่นี้เนี่ย
ครับ ครับ
ปรากฏว่ามันเปิดโล่งครับ ผู้ขออนุญาตไม่ต้องไปยื่นผ่านแบงก์ชาติเหมือนเดิมแล้ว
เออเออ
อืม
สามารถไปยื่นที่สำนักงานที่ตั้งใหม่เนี่ยได้เลย แล้วสำนักงานอันนี้นะฮะก็พิจารณาเสนอคณะกรรมการได้เลย
อืม
แล้วคณะกรรมการก็เสนอไม่จะเป็นรัฐมนตรีคลังหรือนายกรัฐมนตรีเนี่ยเซ็นใบอนุญาตออกไปจบเลย
อืม
ผมก็เลยดูแล้วเอาล่ะนี่แหละ หรือว่านะฮะวัตถุประสงค์ในกฎหมายอันนี้คือปลดนะการอนุญาตลำดับการอนุญาตตามกฎหมายเงินตราอันนั้นประการแรก
อืม
ค่ะ
ครับ
นี่ประการที่สองเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าเวลานี้เขาก็บอกว่าเขากำลังมีการพัฒนาระบบที่จะมีการโอนเงินดิจิตอลอะไรนะฮะ
ใช่ เห็นว่านี่จะเริ่มทดสอบทั้งระบบเนี่ยนะคะในเดือนมีนาคม
เขา
แล้วก็ยืนยันเลยว่าจะไม่มีการแจกเงินสดอย่างแน่นอน
เนี่ยแหละ แน่นอนแล้วเขาก็ใช้คำว่า
อืม
open loop หมายความว่าเปิดให้ใครเข้ามาใช้ก็ได้อะไรต่างๆเนี่ยนะ
อืม
ผมเนี่ยเคยอธิบายไว้แล้วเนี่ยนะฮะไอ้ลักษณะของเงินดิจิทัลที่เขาจะโอนไปโอนกันมาเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกับเป็นยานแม่ลอยอยู่ข้างบน
อา ครับ
กับยานลูกซึ่งยานลูกเนี่ยคือพวกแบงก์พาณิชย์
อ๋อ อ๋อ
ครับ
มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะยานแม่ที่ลอยอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะต้องส่งท่อเข้าไปที่ยานลูก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือคือพูดง่ายๆว่าเราเนี่ยนะฮะถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในระบบและมีการค้าขาย
อืม
แล้วเราได้รับเงินดิจิทัลเนี่ยเราก็คงอยากจะแปลงแปลงสุดท้ายเราก็ต้องการจะแปลงเป็นเงินบาท
อา แน่นอนครับ
ใช่
ทีนี้วิธีการแปลงเป็นเงินบาทก็คือว่าต้องหาทางเชื่อมระบบดิจิทัลซึ่งเป็นยานแม่ที่อยู่ลอยอยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะ
ครับ
กับระบบเงินบาทปกติเนี่ยในแบงก์พาณิชย์ต่างๆแล้วเขาบอกเขา open loop เขาก็จะเปิดทุกแบงก์พาณิชย์เลย
อืม
ลองนึกถึงอย่างนี้อยู่ดีๆเนี่ยนะฮะมีท่อเนี่ยนะฮะจากยานแม่เนี่ยแล้วลงไปเนี่ยแล้วเข้าไปในระบบบัญชีของแต่ละแบงก์เนี่ยแล้วสั่งโอนรับเงินโอนเงินออกโอนเงินเข้าเนี่ยได้อัตโนมัติเนี่ยนะฮะผมก็ดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าแบงก์ชาติไม่อนุมัติแน่นอน
อื ม
มันอยู่ดีๆไปสร้างความเสี่ยง
ใช
ใช่ไหมฮะ
่
แล้วก็อย่าลืมว่าระบบบาทเน็ตเนี่ยที่แบงก์ชาติเขาใช้เนี่ย
ใช่ ครับ
เขาใช้รองรับการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราทุกวันวันหนึ่งไม่รู้จักเท่าไหร่
อืม
ดอลลาร์บาทนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซื้อขาย พันธบัตรรัฐบาลจะต้องมีการชำระเงินไม่รู้จักเท่าไหร่มีการชำระเงินเนี่ยนะฮะระหว่างระบบแบงก์ด้วยกันระหว่างระหว่างไอ้ระบบบัตรเครดิตที่รูดแล้วเนี่ยจะต้องมีการชำระแล้วก็มีการชำระข้ามพรมแดน
อืม
ใครไปต่างประเทศต่างประเทศมานะ ทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะเป็นระบบเนี่ยที่แบงก์ชาติเขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยลงทุนไปมากมาย
อืม
ใช้เวลานานกว่าจะออกมาแล้วเนี่ยเสถียร
ครับ
แล้วเวลาเนี้ยเป็นที่มั่นใจทั้งระบบโอเคได้เนี่ยนะฮะ แต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยถ้าหากว่าเกิดอยู่ดีๆจะเอาไอ้ระบบที่บอกว่าเป็นยานแม่ที่เป็นเงินดิจิทัลและจะขอเชื่อมเนี่ยผมเชื่อว่าทางแบงก์ชาติเขาจะไม่ยอม
อืม อืม
เขาจะบอกว่าคุณจะมาแล้วมาสั่งโอนเงินจากบัญชีโน้นบัญชีนี้อัตโนมัติ
อืม
ยอมไม่ได้แต่ว่าถ้ามาแล้วเนี่ยนะฮะมาถึงเวลาแล้วให้แบงก์พาณิชย์เขาเป็นคนเคาะ
อืม
ก็ค่อยโอนซึ่งอย่างเนี้ยแนวเนี้ยนะฮะไอ้คนใช้มันก็จะไม่สะดวก
อืม
ระบบดีแต่คนใช้ก็ไม่สะดวกปรากฏว่านะฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปดูมีอยู่มาตราหนึ่งครับ
อืม
ถ้ามีการออกเงินดิจิทัลโดยใช้กฎหมายฉบับใหม่นี้เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าเขาเขียน ยกเว้น กฎหมายว่าด้วยระบบการชำระเงิน โยนทิ้งออกไปเลย
เออ
อื ม
โยนทิ้งออกไปเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้ดูว่าโอ้ยถ้าหากว่ามันเป็น มันเป็นการออกไอ้เงินดิจิทัลเนี่ยที่เขาออกไม่ได้มาสองเฟสแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดกฎหมายนี้ผ่านเนี่ยแล้วก็นะฮะมีการออกเงินดิจิทัลในนี้เนี่ยเขาแก้ปัญหาที่เวลาเนี่ยเป็นทางตันเนี่ย ที่แบงก์ชาติเนี่ยสองเรื่องเนี่ยนะฮะเขาผ่าทางตันได้ทั้งสองเรื่องเลย
อืม
แต่ว่ามันไม่ดีกับระบบฮะ
ครับ
มันไม่ดีเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่า ขบวนการในการกำกับดูแลเนี่ยคือยื้อยกออกไปจากแบงก์ชาติคือพูดง่ายๆว่าริบนะฮะมีการปลดออกไปจากแบงก์ชาติเนี่ยนะโดยออกแนวนี้เนี่ยนะผมว่าลักษณะของการกำกับดูแลระบบมันก็จะแย่
อืม
เนี่ยแหละฮะผมเลย มองดูแล้วเนี่ยลักษณะจริงๆเนี่ยผมกำลังเดานะว่าไอ้ไอ้ตัววัตถุประสงค์ที่แท้จริงมันไม่ใช่การที่จะเป็นไอ้ ไอ้ศูนย์กลางทางการเงินอย่างแท้จริงนะฮะเพราะมันเอาจริงเข้ามันเป็นไปไม่ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมันอาจจะเป็นนะผมสงสัยนะมันอาจจะเป็นไอ้เนี่ยฮะไอ้การหาช่องทางเนี่ยในการที่จะออกเงินดิจิทัลให้ได้และนอกจากนี้เนี่ยนะฮะเราเราต้องต้องตามเหตุการณ์ด้วยว่ารัฐมนตรีคลังเองเนี่ยออกมาพูดหลายครั้งบอกจะออก
อืม
stable coin ก็คริปโตอีกแหละนะ
อา
ใช่ใช่ค่ะ
ฮะแต่ว่าเป็นลักษณะ stable coin เนี่ยเนี่ยก็ถ้าออกในตามแนวนี้เนี่ยนะฮะก็คือตัดแบงก์ชาติทิ้งได้เลย
อา
ลักษณะอย่างนี้ผมว่ามันจะเป็นการยึดอำนาจจากแบงก์ชาติเนี่ยแล้วเอามาเนี่ยคือเป็นการ
อืม
ให้ให้ทางภาคการเมือง ยึดระบบการเงินโดยสมบูรณ์แบบ
อืม อันนี้เนี่ยจะรวมไปถึงที่ทางรัฐบาลเขาจะใช้ภูเก็ตเป็นเหมือน sandbox ในการที่จะใช้สกุลเงินดิจิทัลด้วยไหมคะท่านคะ
อ่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยนะฮะผมไม่แน่ใจว่าเขาเขาจะทำเนี่ยโดยโดยใช้ไอ้ตัวกฎหมายนี้หรือเปล่านะแต่ว่าถ้ามีกฎหมายอันนี้ออกออกมาแล้วเนี่ยนะฮะเขาจะทำ sandbox จะมาอะไรเขาก็เดินเดินเดินหน้าได้เลย ขณะนี้นะจะใช้ ภูเก็ตเนี่ยแล้วเป็น sandbox เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วจะไปใช้เงินไอ้ดิจิตอลเนี่ย
ใช่ค่ะ
เงินคริปโตเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ผมเข้าใจว่าเขาเขาต้องการออกมาเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเป็น coin อะไรของเขานี่เป็นพิเศษไม่ใช่ไม่ใช่การแจกเงินเนี่ยนะ
อืม
ใช่ๆ
คือเอามาเพื่อจะมีการทดลองใช้เนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
ผมคิดว่าผิดกฎหมายเลยนะ
อืม
อ๋อ
ขณะนี้ผิดกฎหมาย <laughs> เพราะว่าเพราะว่าต้องไปขออนุญาตแบงก์ชาติก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็แบงก์ชาติเวลานี้เขาไม่ยอมให้เอาเงินเงินดิจิทัลอย่างบิตคอยน์เนี่ยเป็นธนบัตรที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย
อืม อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะขบวนการในการที่จะทำอย่างนี้เนี่ยแล้วจะมีการชำระได้เนี่ยนะมันจะต้องตีกรอบให้ออกมาเนี่ยลักษณะเหมือนกับว่าเป็นแคบแล้วเป็นแคบแล้วไปทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร
อืม
sandbox เนี่ยก็คือทำเนี่ยก็คือเพื่อที่จะทดลองว่าถ้าใช้ในชีวิตจริงแล้วเนี่ยมันจะติดขัดไหมอะไรไหมใช่ไหมฮะคือถ้า
อืม
ค่ะ
ใช้ใช้แคบใช้ระหว่างเรากันสามคนอย่างเงี้ยนะ
เออ
มันก็ใช้ได้ผมก็โอนบิตคอยน์ไปให้ท่านบรรณวิทย์บรรณวิทย์ก็โอนกลับมาให้ผมเนี่ยนะใช้
<chuckles>
เออ
ก็ใช้ได้กันอยู่แล้วล่ะมันมัน
เออ
อืม
เอ่อแต่ว่าถ้าจะใช้กับชีวิตจริงเนี่ยมันต้องไปผ่านแบงก์ชาติ
อืม ครับ
อืม
ครับเนี่ยครับเอ่อผมเป็นห่วงหลายเรื่องนะครับเมื่อเช้านี้เลขาอ่าสภาพัฒน์ออกมาบอกว่าการแจกเงินเนี่ยไม่ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเลยกลับทำให้แย่ลงและแนะนำเลยว่าไอ้ที่จะแจกเฟสต่อไปเนี่ยขอให้เอาไปทำอย่างอื่นเลยแล้วก็ไม่ช่วยให้ จี ดี พี ขยับด้วยบอก สองจุดแปด แต่รัฐบาลออกมาสวนง่ายนิดเดียวครับไม่จริงอ่ะ จี ดี พี สภาพัฒน์บอก สองจุดแปด อ่ะของผมว่าสามกว่าแล้วแจกเงินนี่แหละมันเกิดพายุหมุนเออท่านอดีตรัฐมนตรีคลังว่าไงนะครับมันตอบแมวแมวเลยอ่ะ
อย่างนี้เขาเรียกผู้ร้ายปากแข็ง <laughs>
<laughs>
ต้องต้องเข้าเข้าอะไรเขาเรียกอะไรคือทรมานอะไรเนี่ยนะฮะกว่าจะยอมสารภาพบ้าง
เออเนี่ยนะ เออดี
เออคือหลักๆมันเป็นอย่างนี้ฮะคือการแจกเงินเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาโดยการสร้างหนี้สาธารณะนะโดยการเพิ่มหนี้สาธารณะเนี่ยแล้วเอาเงินนั้นเนี่ยไปแจกเนี่ยแล้วไม่ได้เพิ่มความสามารถในการแข่งขันเนี่ยของประชาชนคนไทยเลย
เออ อ่า อืม
ความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยมันจะมาจากการเรามีความรู้เพิ่มขึ้นใช่ไหม
อืม
หรือเรามีเครื่องมือในการทำงานอะไรเนี่ยที่เร็วขึ้นนะฮะแล้วก็ต้นทุนต่ำลงอะไรเงี้ยต้องออกมาในลักษณะที่ทำให้ มองไปในอนาคตแล้วเนี่ย การทำธุรกิจแม้แต่เราอย่างเงี้ยนะฮะเวลาเนี้ยเราเรามานั่งคุยกันเนี่ยนะเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปในสตูดิโอ
ใช่
นะฮะอ่ะ
อา
นี่คือเทคโนโลยีใหม่เราสามารถทำอย่างนี้ได้เนื่องจากเรามีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย
อา
ของตัวไอ้ไอ้กสทชของไอ้อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อา อา
แล้วเราเองก็มา มาดำเนินการเนี่ยรับกันอย่างเงี้ยนะฮะมันเพิ่ม
อืม อืม
productivity
อืม
ถ้าผมเนี่ยต้องนั่งรถไปแล้วก็นั่งรถกลับมาเนี่ยอันเนี้ยมันก็มันก็เอ่อเรียกว่าเอาเวลาไปมันอาจจะติดกับกับไอ้ไอ้ตัวเวลาที่ไปทำอย่างอื่น
อืม อืม
เนี่ยแหละฮะการลงทุนในลักษณะอย่างเนี้ยต่อให้เพิ่มหนี้สาธารณะเนี่ยประเทศก็ไปรอดเพราะว่าลงไปแล้วเนี่ยรายได้ประชาชนก็จะเพิ่มนะพอรายได้ประชาชนเพิ่มเนี่ยรัฐก็จะเก็บภาษีได้เพิ่มด้วย พอรัฐเก็บภาษีได้เพิ่มมันก็มีเงินมาชำระหนี้ แต่ว่าถ้าเพิ่มหนี้สาธารณะกู้เข้ามาแล้วเอามากินเอามาใช้อุปโภคบริโภคเหมือนอย่างที่เขาทำอย่างนี้เนี่ยนะฮะ อันนี้ไปไม่รอด
อืม
ตัวเลขก็เราก็พิสูจน์แล้วเห็นแล้วเนี่ยนะว่าไปแล้วเนี่ยพอยิ่งแจกเป็นเงินสดเนี่ยนะฮะมันมันมันไปกันใหญ่มันมันกลายเป็นมันคุมทิศทางไม่ได้
อืมเนี่ยแล้วเขาก็ตอบคำถามแบบนี้อะครับ
อืม
เขาก็ว่าของเขาดี ไอ้ ไอ้คาสิโนเนี่ย เรา เขา เขาก็ไม่เห็นมีใครเอา ไอ้ตัวที่เป็นคนเกี่ยวข้องมัน ของรัฐบาลมันก็ออกมาบอกว่า โอ๊ย สอบถามแล้วคนชอบมากกว่าไม่ชอบ เออ ไอ้เวรมันตอบแบบท่านธีระชัยว่าน่ะ เออ ไอ้พวกเนี้ยมันตรรกะป่วยแล้วเนี่ย เล่นเอาง่าย ๆ อย่างงี้เลยครับ
เรื่องนี้จริงๆนะ
เออ
วันก่อนเนี่ยผมพยายามอธิบายนะฮะว่าผมไปอ่านไอ้เนี่ยประวัติเนี่ย คือสมัยก่อนนะต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยนะประเทศไทยเนี่ย เก็บเงินเนี่ยเก็บภาษีเนี่ยนะฮะไม่ได้เก็บภาษีก็ได้บุคคลธรรมดานิติบุคคลอะไรเนี่ยนะฮะสมัยนั้นไม่มี
อา
เก็บจากบ่อนเบี้ย
เออใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีคนที่เขาทำทำบ่อนแล้วก็ตั้งตัวเนี่ยเป็นเขาเรียกได้รับการ
อา
อนุมัติตั้งตั้งเป็นเขาเรียกนายอากรบ่อนเบี้ย
เออ ผมทันนายอากรบ่อนเบี้ย
ใช่ไหม
เคยศึกษานายอากรบ่อนเบี้ย
อ่าแล้วไอ้ไอ้เบี้ยที่เก็บเนี่ยนะฮะในแต่ละปีเนี่ยบางทีเนี่ยผมจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยมันมันประเภทสองแสนสองแสนกว่าบาทในตอนนั้นซึ่งเป็นเงินเยอะมากนะ
อา อา ครับ
เป็นเงินเยอะมาก ปรากฏว่ามีประวัติเนี่ยว่ารัชเกล้ารัชกาลที่ห้าเนี่ยนะเสด็จประพาสเนี่ยไปยุโรปเนี่ย แล้วท่านก็พอผ่านมอนติคาโลเขาบอกที่มีบ่อนท่านก็ไปลอง
อืม อืม
ท่านก็ลองโดยเอาเอาชิปเนี่ยไปแล้วก็ไปลองเล่น หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะท่านก็มาเขียนถึง น้องยาเธอ พระเจ้าน้องยาเธอผมจำจำชื่อไม่ได้ท่านบอกว่าไม่น่าเชื่อเลย ไปลองเล่นแล้วเนี่ยนะฮะ มันเหมือนมันติดใจมันสนุก แล้วท่านบอกเลยบอกถ้าเมืองไทยมีอย่างนี้เนี่ยนะฮะชิบหายแน่นอน
อืม <laughs>
กลับมาที่ท่านปิด ท่านถึงได้ให้มีการปิดบ่อน
อ่า เออ
แล้วพอปิดบ่อนแล้วเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นก็มีการสำรวจ ปรากฏว่าไงรู้ไหมฮะ ก็มีรายงานออกมาบอกว่าไอ้ไอ้การลักเล็กขโมยน้อย
อ่า
ลดลง ไอ้พวกขโมยควายขโมยวัว
อ่า ลดลงเออเออ
ลดลงนะ เนี่ยมันเห็นชัดเจนไอ้การความไอ้ไอ้การติดหนี้การอะไรต่างๆเนี่ยลดลง
เออ เออ อ่า
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยร้อยกว่าปีที่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถึงเวลาที่รัฐบาลเนี่ยนะฮะ
อืม
จะเอาประวัติศาสตร์เนี่ยมาเรียนรู้
อืม ค่ะ ทีนี้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องการแจกเงินดิจิทัลนิดนึงอะค่ะ เห็นเขาระบุว่ากลุ่มแรกอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีเนี่ยจะแจกให้ในเดือนพฤษภาคม คือเราจะเห็นว่ารัฐบาลพยายามแบ่งในการแจกเงินจากเดิมเนี่ยที่แบบจะแจกทีเดียวแล้วบอกจะบอกว่าเป็นพายุหมุน การแบ่งแจกแบบนี้มันสะท้อนถึงอะไรแล้วก็ที่เขาจะแจกกลุ่มแรก สิบหกถึงยี่สิบ ปีเนี่ยท่านคิดว่ามันจะได้ผลออกมาเป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
คือ ผมก็มองไม่ออกแล้วว่าเขาไปแบ่งอย่างนี้เพื่ออะไรนะฮะ อาจจะมองในแง่ที่ว่า นี่คือ อันนี้ฮะ ผู้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สนับสนุนพรรคคู่ต่อสู้
เออใช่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 
เป็นเป็นไปได้ไหมคะว่าไม่มีเงินก็เลย
ใช่ไม่
เลยต้องแบ่ง
ไม่หรอกแบ่งสนับสนุนเรื่องการเลือกตั้งใช่ผมมอง
ไม่ใช่ละไม่ใช่
อ๋อ
แบบท่านธีรชัย
ก็ มันสนับสนุนคือเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มผู้สนับสนุนคู่ต่อพรรคคู่ต่อสู้ของเขาอยู่
อ่า เออวัยรุ่นอ่ะมันเล่นพรรคนี้หมดกูแจกมึงเลยอ่าเขาก็
อ่า
อืม
แจกว่าสำเร็จแล้วทีนี้อ่าใช่ไหม
อืม
อ่า
ผมเลยเดาว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ
อ่า
แต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะ ในนี้ผมคิดว่าสิ่งที่เขารออะไรนี่คือรอกฎหมายฉบับนี้ผ่าน
อืม
อืม ค่ะ แหม วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมากนะคะ
กราบขอบพระคุณท่านอดีตรัฐมนตรีคลังธีรชัยมากครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
กราบครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ ค่ะ
แต่ท่านผู้ดีนะที่มันตอบอย่างเงี้ยโอ้โห
ค่ะ
ต้องเอาไปทรมานแล้วเนี่ย
<chuckles>
มันทุเรศจริงๆเนาะ
อืม
โอ้ย
แล้วก็เนี่ยอย่าง
ใครว่ายังไงก็ก็กูก็จะเอากูอย่างเงี้ย
เออ แล้วก็ลับลวงพรางเก่งนะคะนี่ขนาดไม่ได้เป็นทหารนะคะ
เออ เออ เออ
<chuckles> ก็ช่างออกกฎหมายอะไรมาที่จะ support สิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ
โอ้มัน มันได้หมดแต่พอเวลาไอ้ call center มาไม่ใช่หน้าที่ผมไม่ใช่หน้าที่ผมไม่ใช่หน้าที่ผมแล้วหน้าที่ใครหน้าที่พ่อมึงเหรอไอ้เวรเอ้ย แม่
เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าในท้ายที่สุดเรื่องนี้จะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหน แต่วันนี้หมดเวลาลากันไปก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ